ชูว์อรัญญาจ้ารอแค่ฉากก่อนแค่ฉากดูก่อนจะยืรออ้าวการบินปะเนี่ยนี่ดีข้าวเหรใช่ I'm i

Það er svona. 好辛苦。